สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับกระผม นายคณาธิป อรรถวิลัย วันนี้กระผมจะมาเล่าถึงประวัติหนิงหน่อง สมาชิกนักแสดงคณะเพชรพิณทอง ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกัน หนิงหน่องมีชื่อจริงว่า นายสุดใจเที่ยงตรงกิจ เกิดที่บ้านหนองสะพัง ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันคืออำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ต้องหยุดเรียน เนื่องจากฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน หลังจากนั้นหนิงหน่องได้เข้าสู่เส้นทางชีวิตศิลปินหมอลำหมู่ทำนองขอนแก่น คณะบรรจงศิลป์ อำเภอเมืองขอนแก่น โดยได้รับบทเป็นพระเอกและบทอื่นๆ ในวรรณกรรมอีสาน เรื่องท้าวแสนโฮง รวมระยะเวลาในการเป็นหมอลำประมาณ 10 ปี ความสามารถและศิลปะการละเล่นที่ทำให้ใครต่อใครได้เห็นความสามารถ จึงทำให้นพดลดวงพร เจ้าของวงดนตรีลูกทุ่งพูดอีสาน คณะเพชรพิณทอง ชักชวนให้มาร่วมวงด้วยกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 หนิงหน่องได้แต่งบทเพลงในแนวตลกให้กับสมาชิกในวง ได้คิดมุกตลกที่เป็นเอกลักษณ์แบบฉบับ สร้างความประทับใจ จนกระทั่งได้ลาออกจากวงเพชรพิณทอง ในปีพุทธศักราช 2541 เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรง หนิงหน่องได้รับเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดงตลกอีสาน ประจำปีพุทธศักราช 2550 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น หนิงหน่องสมรสกับนางนุสนา ชื่อเดิมคือนุสลา เที่ยงตรงกิจ เกิดเมื่อพุทธศักราช 2500 มีลูกสาวก็คือ ฉัตรแก้วเที่ยงตรงกิจ สมรสกับสามีที่ใช้นามสกุลแสนภักดี บั้นปลายชีวิต หนิงหน่องมีโรคประจำตัวหลายโรค เช่นโรคเกาต์ รูมาตอยด์ ความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ครั้งยังอยู่กับวงดนตรีคณะเพชรพิณทอง ในปีพุทธศักราช 2540 หนิงหน่องได้ล้มลงหน้าเวทีการแสดงสด เนื่องจากป่วยเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดี ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชพฤกษ์ จังหวัดขอนแก่น เพื่อทำการผ่าตัดเป็นการด่วน หลังจากผ่าตัดได้ 7 วัน แผลผ่าตัดเกิดการติดเชื้อและฉีกขาด ทำให้น้ำดีที่ค้างอยู่ไหลท่วมอวัยวะภายใน จึงต้องทำการผ่าตัดซ้ำเพื่อล้างอวัยวะภายในทั้งหมด เมื่อฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่าหนิงหน่อง มีปัญหาเรื่องความจำเลอะเลือน ทำให้ไม่สามารถกลับไปเล่นตลกดังเดิมได้อีก จึงต้องลาออกจากวงเพื่อไปรักษาตัวเองอย่างจริงจัง ในปีพุทธศักราช 2544 หนิงหน่องมีอาการไตไม่ทำงาน ความดันโลหิตสูง และน้ำท่วมปอด ทางครอบครัวได้พาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ และทำการรักษาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 เป็นต้นมา หนิงหน่องต้องฟอกไตเดือนละ2 ครั้ง ทั้งๆที่มีฐานะยากจนไม่มีเงินรักษา จนมีอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต และโลหิตเป็นพิษ ทำให้ไม่ตอบสนองต่อการฟอกไต และได้เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อวันที่ 20 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2560 ที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ด้วยอาการไตวายเรื้อรัง สิริอายุรวมได้ 67 ปี พิธีสวดพระอภิธรรมศพของหนิงหน่อง ได้มีขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2560 ที่วัดโนนศิลา บ้านสำราญ ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และได้มีการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ เมื่อวันที่ 25 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2560 กลางวัน ศิลปินมรดกอีสาน และวัฒนธรรมสัมพันธ์ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปีพุทธศักราช 2550 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านผู้ฟังครับ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้ว กับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ